อีกเทื่อหนึ่งนี่ก็เป็นงานแต่งเพิ่นสินสอดสินสอดนี่สินสอดเท่าไหร่เนาะสินสอดนี่เท่าไหร่ฮะ
<laughs> บ่
จักหลายล้านเติบเนาะพี่น้อง หลายล้านเติบนี่มีแต่เงินการเป็นพี่น้องทางเวียดนามแม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องทางเวียดนามพี่น้องเพิ่นมามาแต่งงานกับทางทางคนลาวเฮานั่นแหละมีคำมีมีสินสอดนี่
เป็นหยัง
หลายล้านเติบไปนำมาข้างในแห่เขยเวียดนามพี่น้องเขยเวียดนามนี่เงินกระดองเจ็ดสิบล้านคำบาทหนึ่งแจกซองผ่านประตูเงินประตูทอง บ่าวเวียดนามกับเจ้าสาวคนลาวเฮาพี่น้อง อยู่บ้านโพนทัน เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง แต่ไอ้น้องเวียดทั้งนั้นเลยทั้งนั้น ไป นี่ค่าสินสอด
เบิ่งข้ามกายเพิ่นกวนแล้วก็จัง
ธนพลสิอ่าน
เมีย
ค่าสินสอด
กวดเบิ่งบ่มีใบคักแน่บ่จะส่งคืนให้กับเจ้าของสู่เขา เออมันระเบียบอันนี้อ่ะกวดเบิ่งว่าอาจารย์พุ่มผู้อยู่ห่างคำน่ะเฮายังว่าบ่ได้จับเลย บ่แล้ว เอาแต่เรื่องนั้นแม่ซ้ำเลยนะเฮา เออแบบแบบนั้น เพราะว่ามันก็มีเซ็ต
ไขเบิ่ง
ของคำของคูณเลยอ่ะเนี่ย
กวด กวดกาเบิ่งคำพี่น้อง
อ่า ของเงินทอง
นับเงินนะบาดนี้
เออยกขึ้นคำกระไดเป็นทายป้องมาอาจารย์พูดเลยเป็นทายเออ
<laughs>
ครบเรียบร้อยแล้วเห็นบ่จานโยให้เผยหันฟ้องให้เมียเพิ่นไทยอ่า ฟ้องให้เมีย คันว่ากวบครบคือต้องอ่าฟ้องให้เมียบาดเนี่ยอ่าโธ่เขาจะฟ้องกันบ่ได้ง่ายๆเลยเฮายังหาบ่อนฟ้องยังบ่ได้อยู่
เป็นเงินกีบ เพิ่นสินับเพิ่นสินับเงินนะบัด ตอนนี้เพิ่นนับเงินพี่น้องนับเบิ่งกันค่าสินสอดเท่าไหร่ อืม เบิ่งเพิ่น
อันนี้จะขอเวลาหน่อยหนึ่งเนาะ ญาติพี่น้องทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นไผสิให้สิ่งระลึกคู่บ่าวสาวกับเชิญเชิญเลยเด้อ สิให้หยังให้หยังก็ขอมามอบเลย ทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชาย มีญาติพี่น้องไปสิมอบหยังมอบหยัง
เออ ทั้งทั้งอันทางฝ่ายเวียดนามเพิ่น เพิ่นสิมอบ
ผัวเมียนี่แหละ
มอบอัน
ให้หักให้แพงกันก็แล้วจะก็ไว้
ไผสิมอบหยังก็ได้พี่น้องเออเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นเนาะ เพราะว่าบ่คือทางลาวเฮาทางลาวเฮา อันนี้ทางญาติพี่น้องทางเวียดนามเพิ่นสิมอบ ทรัพย์สิน ยังมีเงินมีคำมาให้นะระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ลูกให้หลาน
ประเพณีของเพิ่น
ให้แพงกันผัวเดียวเมียเดียวได้ลูกไว้หลานนั่นก็เอาความดีเลย มันช่วย ดีกันนะสู
อืม
อ่าอันนี้เขาเจ้าก็เข้าเขาก็เข้าเข้าทั้งเชิงอัญญาก็ได้ไปไปผ่านแล้วก็ก็ได้ นะน้ำน้ำเดียว
เออ พร้อมแล้วบ่นี่
เฮียกินบ่เบิด
อ้าว
มันมีอย่างแน่สิ่งที่
ซุบๆเอา
มอบเขาผัวนะลองมาถามเขาอันนี้ติแต่มี นี่ครับผม
นี่เพิ่นมอบมอบ
เดี๋ยวจะมอบ
ทางญาติพี่น้องทางเวียดนามเพิ่นมอบให้
มอบไปลูก
สิมีหยังมีหยังมอบให้ประเพณีเพิ่นแนวนั้นพี่น้อง
ว่ากันไป
ทางเฮานี่บ่ได้มอบ
นอนในลูกนะ
เพิ่นมีทุนมีฮอนก็มอบให้ลูกนะ
ไว้ตัวนี้เขาก็ไปมอบ
เออ
มอบให้แม่มันเลยตัวนี้ ถือไว้จะได้มันเหี่ย บ่เหี่ยกัน ตัวนั้นตัวเสียไปลงไก่ เอาเห็ด เฮ็ด
อันนี้ บางคนก็มอบคำบางคนก็มอบเงินพี่น้อง เออประเพณีเขาเจ้าแนวนั้น
มันระเบียบมันเป็นว่าสับผัวสับเมียเด้ แต่ง ผัวมีหยังเมียมีหยังเนี่ยเพิ่นก็อยากรู้จักเพิ่นจะเขียนเขาในใบอันนี้
นี่ ญาติพี่น้องเพิ่นสิมอบสมบัติให้
ถามแต่ดองมันเลยแหละ ถามทั้งผู้ชายก็เลยถามอันนี้อายุอาหยังไงนะชื่อเสียง
ฝ่ายฝ่ายเวียดนาม
อ่า อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เออมันแล้ว เก้าดิ เก้า เก้าปีที่เก้า
มื้อนี้วันที่สิบเก้า
ว่าท่านนี่ลาจังเลย
ทางเฮาเนี่ย บ่บ่มีผู้มอบให้นะพี่น้องมีแต่ หาหาเอาเอาเอง หาสร้างหาสาเอาเองพี่น้อง ทางเพิ่นแหละมีญาติพี่น้องมามอบทุนมอบหยังให้ เด้ เป็นเงินเป็นทองเพิ่นมอบให้กัน ดีแนวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
งั้นแล้วจังคาถามพระเจ้า
อืม
เขาเขียน ทางมายิงก่อน ชื่อมันอะไรก็จักแนวใด ถามก็หาถามผู้เว้าเล่าแจ้งอะไรแค่นี้
ทางเขาเจ้าดีแนวนึงเนาะพ่อใหญ่เขาเจ้ามอบเงินมอบหยังให้ไปสร้างไปสามีทุนเนาะทางเฮามีแต่หาเองเนาะเอากันเลย
บ่แล้ว เอาเอาตาม
มีแต่ไปหาเองเนาะเงินเนาะ แต่ต่างกันอยู่เนาะ
ลองต้อง
เขาเจ้าละมอบทุนให้
เนี่ยในใดจริงมันเลย
นี่น่ะ ญาติพี่น้องมอบเงินมอบทุนให้ไปสร้าง
แม่เนี่ยมอบให้แม่
แม่น
ค่าดองนะ
นี่บ่บ่เพื่อนพี่น้องเขาเจ้ามอบเงินให้ต่างหากนะ ทางเฮาแหละมีแต่ไปสร้างเอาเอง ขุดมันเอาเองเอากันแล้วเนาะเขาเจ้าละมีผู้ทุนออกทุนให้ พี่น้องเขาเจ้านะ เด้ เขาเจ้ามีทุนให้ลูกเขาเจ้า ลูกหลานเขาเจ้ามอบให้เบิดใครอยากซอยหยังซอยหยัง เฮาบ่มีแล้วมีแต่ซอยเงินห้าสิบพันงานดอกเนาะ <laughs> ไปหาเอาเองเนาะ
แขนนั่นแหล้ว
ไปหาเอาเองแล้วบัดนี้
แขนมันแขนเอาแล้ว
หาเฮ็ดสวนมันเอาเองบัดนี้ เอากันแล้วก็ดีนะนึงเขาเจ้าเนาะประเพณีเขาเจ้าว่า ต่างกันอยู่ก็ดีนะนึง นี่อ่ะ บ่าวเตี้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อคนที่ทำพิธีต่อเลย พิธีทั้ง ฮีตคองโบราณของเฮาเอาสบายดีพี่น้อง